ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน แจงกับแม่สองคนมีแผนว่าจะไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดชุมพร และจะถือโอกาสนี้ไปท่องเที่ยวและพักผ่อนด้วย แจงอยู่กับแม่สองคนมาตั้งแต่ยังเล็ก ส่วนพ่อของแจงหนีไปมีหญิงอื่น ถึงแม้ว่าแจงจะอยู่กับแม่สองคนมาตั้งแต่เล็ก แจงก็รู้สึกอบอุ่นอยู่เสมอ เพราะแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแม่ในเวลาเดียวกัน และแจงเกิดมาพร้อมกับมีสัมผัสพิเศษอีกด้วย ในบางครั้งแจงจะมองเห็นสิ่งเร้นลับที่คนอื่นมองไม่เห็น เวลาแจงไปในสถานที่ต่างๆ ก็มักจะมองเห็นดวงวิญญาณอยู่เสมอ ซึ่งเรื่องนี้แจงกับแม่รู้กันอยู่สองคน และไม่ได้บอกให้ใครรู้ว่าแจงมีสัมผัสพิเศษ เพราะกลัวว่าหากบอกคนอื่นไปแล้ว คนอื่นจะไม่เชื่อ และเขาอาจจะหาว่าเราบ้าก็ได้ จึงไม่ได้บอกให้ใครรู้ เวลาที่แจงเห็นดวงวิญญาณ แจงก็มักจะสะกิดให้แม่รู้ตัว แต่มาพักหลังๆ แจงไม่ค่อยได้สวดมนต์และนั่งสมาธิ ก็เลยจะมองเห็นเป็นบางครั้งเท่านั้น และจะมองเห็นก็ต่อเมื่อ ดวงวิญญาณอยากให้เห็นเท่านั้น ถึงแม้ว่าแจงจะมีสัมผัสพิเศษ แต่แจงก็ยังใช้ชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆทั่วไป และในวันนี้ก็ถึงเวลาที่แจงกับแม่ต้องออกเดินทางแล้ว โดยการเดินทางในครั้งนี้ ก็จะเดินทางไปด้วยรถไฟ ถึงแม้ว่าการเดินทางด้วยรถไฟจะช้ากว่าเครื่องบิน แต่ก็เป็นความชอบของแจงกับแม่ และการนั่งรถไฟก็จะได้ชมวิวระหว่างทางไปด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่หาดูได้ยาก หากเดินทางไปด้วยวิธีอื่น พร้อมหรือยังแจง แม่พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วจ้ะแม่ และแล้วทั้งสองคนก็ได้ไปถึงที่สถานีรถไฟ ซึ่งเป็นเวลาที่รถไฟกำลังจะออกพอดี และหากทั้งสองคนมาช้ากว่านี้ คงจะไม่ทันรอบแน่ๆ ในขณะนั้นรถไฟกำลังเคลื่อนตัว พร้อมที่จะพาผู้โดยสารไปส่งยังจุดหมายปลายทาง แจงกับแม่ก็ได้นั่งอยู่บนเก้าอี้ พร้อมกับความตื่นเต้นที่พบเจอในระหว่างการเดินทาง แม่ของแจงนั่งติดอยู่กับหน้าต่าง ส่วนแจงนั่งติดกับทางเดินผู้โดยสาร ในขณะนั้นรถไฟได้เคลื่อนตัวออกจากสถานีไปได้สักพัก แจงก็ได้ขอเปลี่ยนที่นั่งกับแม่ เพราะอยากจะได้ชมบรรยากาศในระหว่างเดินทางแบบชัดๆ หลังจากเปลี่ยนที่นั่งกันแล้ว แจงก็นั่งมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง ก็เห็นธรรมชาติที่สวยงามดูละลานตา เขาใจจดใจจ่อจ้องมองอย่างไม่ละสายตา และทันใดนั้น แจงก็เริ่มมีอาการแปลกๆ แม่ หนูเป็นอีกแล้วแม่ หนูรู้สึกตัวสั่นๆ เหมือนกับมีวิญญาณ เขาอยากให้หนูเห็น เขาต้องรู้แน่ๆ ว่าหนูสามารถมองเห็นพวกเขาได้ ทำใจเย็นๆไว้นะลูก แล้วตอนนี้หนูเห็นอะไรไหม ตอนนี้หนูไม่เห็น แต่หนูได้ยินเสียง เขากระซิบบอกหนูว่าจะมีคนตาย ในขณะนั้นทั้งแม่และแจงก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จะตะโกนบอกผู้โดยสารคนอื่นๆ ก็กลัวเขาว่าเราบ้า ก็เลยนั่งอยู่เฉยๆไปแบบนั้น ในใจของทั้งสองคนก็ภาวนาว่า ขออย่าให้เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นเลย ในขณะนั้น แม่ของแจงก็บอกกับแจงว่า ให้เอาหัวมาซบที่ไหล่ของแม่ แล้วก็หลับตาลงไป จะได้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น และในเวลานี้ก็เข้ามาสู่จังหวัดชุมพรแล้ว ข้างหน้าก็จะถึงตำบลบางสน อำเภอปะทิว และในขณะนี้รถไฟกำลังจะแล่นผ่าน สะพานโค้งข้ามคลองห้วยตาเสือ ซึ่งสะพานแห่งนี้เคยมีประวัติคนตกรถไฟตายเป็นจำนวนมาก ในขณะนั้น แจงไม่สามารถนอนหลับได้ เพราะมีเสียงของดวงวิญญาณมากระซิบบอกที่หู ว่าสะพานแห่งนี้มีดวงวิญญาณอยู่เป็นจำนวนมาก และคนที่ตายอยู่ในสถานที่แห่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นกรรมของพวกเขา ที่ต้องมาสิงสถิตอยู่ในสะพานโค้งข้ามคลองแห่งนี้ และในขณะนั้นจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องของคนที่อยู่ในห้องผู้โดยสาร ที่อยู่ในโบกี้ข้างหน้า เสียงดังปนกับเสียงของรถไฟ ทำให้ฟังเสียงนั้นไม่ค่อยถนัด และไม่รู้ว่าผู้โดยสารที่อยู่ในห้องข้างหน้านั้นเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา และสักพัก เสียงของวิญญาณที่มากระซิบที่หูของแจง ก็ได้เงียบหายไป และไม่รู้ว่าหายไปตั้งแต่ตอนไหน และในที่สุดแม่กับแจงก็ได้มาถึงที่สถานีปลายทาง หลังจากทั้งสองคนลงจากรถไฟแล้ว ก็ได้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่นั่งมาอยู่ในโบกี้ข้างหน้า ซึ่งเป็นห้องที่มีเสียงดังออกมานั้น เขาก็เล่าให้ฟังว่า ได้มีผู้โดยสารชายคนหนึ่ง มากับเพื่อนของเขาประมาณ3คน และเขาก็ได้โชว์การโหนรถไฟ เอาตัวเองออกมานอกรถ และร่างของเขาก็ได้ฟาดกับสะพานเหล็กเข้าอย่างจัง และก็พลัดตกจมคลองในที่สุด และนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอีกหนึ่งเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นที่สะพานโค้งข้ามคลองแห่งนี้ และต่อมาก็ได้มาพบศพของชาย ร่างลอยมาติดอยู่ที่ริมคลองใต้สะพาน อยู่ไม่ไกลจากจุดที่มีผู้เสียชีวิตคนก่อนๆตกลงมา จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ชาวบ้านเชื่อว่า น่าจะเป็นเพราะอาถรรพ์ของสิ่งลี้ลับที่หาตัวตายตัวแทน มาเฝ้าอยู่ที่สะพานแห่งนี้ เหตุการณ์ที่มีคนตายอยู่ในที่แห่งนี้เป็นจำนวนมากทำให้ชาวบ้านเรียกสะพานแห่งนี้ว่าสะพานร้อยศพ และเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ หากยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ